โยมเนี่ยฟังคำตถาคตเนืองๆแล้วโยมก็บอกโยมคล่องปากโยมขึ้นใจพอสมควร และโยมก็แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิด้วยเพราะโยมเริ่มเข้าใจ สี่คุณสมบัติเนี่ยพระศาสดายืนยันว่าถึงแม้เขาจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ให้ขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้นๆสติบังเกิดขึ้นช้าก็จริงแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลันเข้าใจไหม นี่อย่างนี้ต่างหากดังนั้นอันนี้ปิดประตูโยมไปหนึ่งข้อละโยมถ้ายังไม่บรรลุธรรมภพนี้ ภพหน้าโยมบรรลุแน่นอนใช่ไหม แต่การที่โยมสร้างเหตุปัจจัยอย่างนี้ไม่อาจประมาทได้ว่าโยมจะไม่บรรลุธรรมในภพนี้ เพราะภพมนุษย์เนี่ย เป็นภพที่เราเนี่ยสปีดได้ พระพุทธเจ้าพยากรณ์อานนท์เนี่ยเป็นโสดาบัน แต่พอพระเจ้าปรินิพพานพระอานนท์เป็นอรหันต์ ใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าคนเป็นโสดาบันณวันนี้จะแช่โสดาบันไปตลอด แช่ก็มีเพราะขี้เกียจไม่แช่ก็มีเพราะขยัน อยู่ที่ความเพียรของโยมเลย